สวัสดีครับ มาพบกับงานปลาการ์ตูนจับคู่ประจำปีใหม่นี้นะครับ ก็ทุกออเดอร์ส่งฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับ คู่ที่ หนึ่ง เป็น Half Black Percula นะครับ ก็จะดำครึ่งหน้าด้านหน้านะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หกร้อย บาทครับผม คู่ที่ สอง เป็น อ่า Super Black Storm นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สาม เป็น Frostbite นะครับสำหรับ Frostbite คู่นี้เป็นแบบ dark dark นะครับ สีดำเลยครับผมครีบสีดำทั้งหมดนะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ สี่ เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ ห้า ก็เป็น Super Black Storm นะครับ คู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ คู่นี้ก็ลายสวยมากๆครับผม คู่ที่ หก เป็น Percula ธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ ห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ เจ็ด เป็น Frostbite นะครับสำหรับอ่า Frostbite อันนี้เป็นครีบส้มนะครับ ก็สวยไปอีกแบบครับผมสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่ที่ แปด เป็น Black Storm นะครับสำหรับ Black Storm คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ เก้า เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบ เป็น Super Black Snowflake นะครับสำหรับ Super Black Snowflake คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเอ็ด เป็น Super Black Percula นะครับสำหรับ Super Black Percula คู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบสอง เป็นส้มขาวนะครับ แต่ว่าคู่นี้ตัวยังเล็กอยู่นะครับ ขนาดประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ราคาคู่ละ สองร้อย บาทนะครับ ขอคนที่รับได้นะครับ น้องตัวเล็กอยู่นะครับ คู่ที่ สิบสาม เป็น Super Black Snowflake นะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบสี่ เป็น Super Black Percula นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบห้า เนี้ยโตขึ้นเป็น Super Black Percula แน่นอนนะครับ แต่ว่าจะขายในราคาของ Percula นะครับ คู่ละ ห้าร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบหก เป็น Super Black Percula นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับ คู่ที่ สิบเจ็ด เป็น Super Black Snowflake นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับ คู่นี้ก็สวยมากๆครับผม คู่ที่ สิบแปด เป็น Super Black Storm นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สิบเก้า เป็น ปิกัสโซนะครับ แต่ว่ามีตำหนิตรงหางนิดนึงนะครับ หางแหว่งไปหน่อยนึงก็จะลดราคาให้นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบ เป็นปิกัสโซเช่นกันนะครับ สำหรับคู่นี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นดันเมเชียนนะครับ ก็น่ารักเลยครับ ตัวขาวมีจุดๆๆสีดำนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบสอง เป็น Super Black Percula นะครับ คู่นี้ก็สวยสีสดเลยนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ เจ็ดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบสาม ก็เป็น Super Black Storm นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่นี้ก็ลายสวยเช่นกันนะครับ คู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็เป็น Super Black Storm นะครับ คู่นี้ลายเหมือนปิกัสโซมากๆครับผม สวยมากๆครับ คู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบห้า เป็น Half Black Percula นะครับ คู่นี้ก็ราคาคู่ละ หกร้อย บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบหก ก็เป็น Super Black Storm นะครับ คู่นี้จะมีตำหนินิดนึงตรงน้องตัวเล็กนะครับ จะผิวถลอกนิดนึงก็จะลดราคาให้พิเศษเป็นเกรด B นะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพัน บาทครับผม คู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นปิกัสโซนะครับ ก็สวยสีสดนะครับ คู่นี้ราคา หนึ่งพัน บาทครับ คู่ที่ ยี่สิบแปด เป็น Percula ลายจิ๊กซอว์นะครับ สำหรับคู่นี้ก็ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม ลายแปลกนะครับ มีคู่เดียวครับผม คู่ที่ ยี่สิบเก้า เป็น Super Black Snowflake นะครับ คู่นี้ก็มีตำหนิตรงน้องตัวเล็กอีกแล้วนะครับ ก็มีรอยถลอกนิดนึงนะครับ แต่แทบจะมองไม่ออกเลย ก็ให้ราคาพิเศษคู่ละ หกร้อย บาทนะครับ แต่ว่าลายน้องสวยมากๆ คู่ที่ สามสิบ เป็น Super Black Storm เช่นกันนะครับ คู่นี้ก็ลายสวยสุดๆนะครับ สำหรับคู่นี้ราคาคู่ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สามสิบเอ็ด ก็เป็น อ่า Super Black Snowflake อีกแล้วนะครับ แล้วก็มีตำหนิอีกแล้วครับผม คู่นี้ให้เป็นเกรด B นะครับ ราคาคู่ละ หกร้อย บาทครับผม คู่ที่ สามสิบสอง อันนี้แปลกมากๆครับผม เป็นปิกัสโซลายแปลกนะครับ แล้วน้องก็มีหนวดทั้งคู่เลยครับผม สังเกตดูดีๆนะครับ คู่นี้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม คู่ที่ สามสิบสาม เป็น Percula ลายแปลกนะครับ สำหรับคู่นี้ก็ให้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทเช่นกันครับ คู่ที่ สามสิบสี่ เป็นไฮบริดนะครับ ระหว่าง Snowflake และ Frostbite นะครับ คู่นี้ก็ให้ราคาคู่ละ แปดร้อย บาทครับผม